แต่ตอนนี้เราแวะข้างทาง
เงินทอนหนึ่งบาทอยู่ในพานตรงนี้นะคะ
จ้า
ต่อเชือกให้แล้ว
ข้างทางซื้อ
จ้า
ใบสีซื้อ ต้องน้องต้องทำยังไงอะไหว้ท่านข้างหน้าเหรอ
ระวังรถหลัง ใช่ค่ะไหว้พระศิวลีจุดธูปสามดอกไหว้ปู่ย่าจุดธูปห้าดอกเสร็จแล้วก็เดินเข้าโบสถ์นำบายศรีเข้าไปถวาย
เอาเนี่ยไปถวายใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวด้านในมีเจ้าหน้าที่แนะนำอีกทีหนึ่ง
เอออันนี้ก็ อันนี้ก็แวะข้างทางนี่แหละแล้วก็ซื้อนะเดี๋ยวไป เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปอีกหนึ่งถึงสองกิโลถึงจะถึง
มีใครเดินตามมา
นี่นะ วัดป่ามี เออ กิโล
กิโล
หนึ่งกิโล ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าวัดนะ จอดรถก่อน หา หาอะไรบังแดดแป๊บนึงก่อนนะ ก็จะร้อนๆหน่อยนะแต่ไม่มีคนดีมากเลย เป็นวันธรรมดาด้วย ก็มี ต้นไม้ดอกไม้ขาย มีของขายเดี๋ยวขาออกค่อยมาซื้อ
ซื้อต้นไม้ไปบ้าน
ที่บ้านยังรกไม่พอเหรอ อันนี้ถ้าเสาร์อาทิตย์ คิดว่าคงจะมีคนมาขายนะ ก็เดี๋ยวดูก่อน ยังหาวัดไม่เจอเลย มีพ่อปู่พญานาค
ทำไมเขามีรถเข้าไปได้
ไม่รู้ เพิ่งเคยมานี่แหละ อันนี้ก็จะเป็น ขายกัน เนี่ยถ้าเดินมาก็จะมี ของขาย วัดอยู่ไหน
นี่ตรงตรงนี้
วัดอยู่ไหนคะ อ๋อค่ะ ค่ะ ข้ามสะพานไป อ๋อ อันนั้นที่จอดรถ
แล้วทำไมรถเข้ามาได้
ไม่รู้ เพิ่งเคยมาพี่โรดอย่าบ่นนักหนา ไม่ดีนะ มาว่ามายังไงก็ได้
ว่าทำไมไม่มีรถจอดอยู่ข้างนอก
รถมาจอดข้างในใช่ไหม เอานะเด้อ
อ๋อเขาไม่ได้ห้ามเข้าบอกให้ขับช้าๆ
เออ เอานะ สวยจัง นี่ มีพ่อปู่แม่ย่า ใช่ ใช่วัดนี้เปล่า เออ จุดธูปไหว้ก่อนหรือเปล่า อันนี้คือ
ไปไหว้ข้างใน
อืม
ใช่หรือเปล่า
ใช่แต่ว่า
ทำไมถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าเข้าไป ต้องจุด เดี๋ยวเราจุดธูปไหว้แถวนี้ก่อนเนาะ อ๋อ ไหว้แถวนี้ก่อน ตอนนี้เราก็จะเดินนำ นำเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร
บายสี
ใบสีพญานาค ไปไหว้พ่อปู่กันด้านใน พี่รถก็เข้าไป ต้องถอดรองเท้านะคะ แล้วก็ ต้องวิ่งไปให้อย่างไว เพราะว่า ร้อนไหม เนี่ย ก็โอเค ถ้าเป็นกระเบื้องอาจจะร้อนก็อย่าไปเหยียบกระเบื้องแล้วกัน อันนี้ก็สวยงามมาก พี่ต้องหันหน้ามายืนตรงกลางแล้ว ยืนตรงกลาง กลาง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  หนึ่งสองสาม อ่ะไป โอ้เราไม่ได้ซื้อพวงมาลัยเล็กๆมาเลย ก็ต้องรีบเข้าไปนะคะ เพราะว่า เราเดิน โอ้ยโอ้ย อันนี้สวย
ต้องไว้ข้างหน้านี่
อ่า เดี๋ยวไปไหว้ก่อน ถวายบ้างไว้สวยงาม น้อง อ่ะ น้องยกมากพี่รถถ่ายรูปให้น้องมั่ง หลังจากไหว้เสร็จแล้วเราก็ มาดู มาดูน้ำก่อนหิวน้ำหิวน้ำกิน
เฟ่อยู่ไหน เอาเป๊ปซี่น้ำแข็งใส่
ดูซิ มีของ
ใส่แก้วใส่อะไรก็ได้
มาดูของของกินกัน อันนี้มี
จะเอาโค้กเป๊ป
อะไรก็ได้พี่โรจน์ โอ้ ถุงเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบสามถุงห้าสิบ
สามถุงห้าสิบ
รวมได้ทุกอย่างนะคะ
ผักจากสวนเนี่ย
จ้าเก็บมาจากสวนค่ะมะม่วงก็เก็บมาจากสวนจ้า
สวยจัง อันนี้ถ้าเป็น
ไปไหว้มาหรือยังจ๊ะ
สวยจัง ไหวแล้ว
จ้าโชคดีจ้ะ เดี๋ยวมาดูของไหว้ของบูชาได้ค่ะพี่พวงมาลัยใบสีนะคะเดินมาดูก่อนจ้า
อันนี้ก็จะ ทำอะไร แล้วก็ สวยๆทั้งนั้นเลย
ของไหว้ของบูชา
อันนี้ก็ค่ะ
เรื่อยๆดูด้านในได้นะคะ เดินมาเรื่อยๆก่อนได้จ้า เดินมาดูเรื่อยๆก่อนได้นะคะ
ซื้อไป
พี่เข้ามาดูก่อนได้จ้า
ชิวน้ำจ้ะ
ดูก่อนได้นะคะ
ก็จะมีของขาย
ไปไหว้มาหรือยังคะ ที่ยังไม่ไหว้ดูของไหว้ได้นะคะ
โอเค นี่ไงน่ารักจัง อยากได้จังเลย
ไปไหว้มาหรือยังคะ
ไปแล้ว น่ารักจังเลย ปู ถ้าปูไปเลย เราก็ต้องไป สวยจัง เห็นไหม
วันนั้นองค์สีขาวหมด เอ้สีเขียว เอ้สีขาวหมดเนี่ย ที่เอาองค์สีดำมาค้าเนี่ย
นี่ จะซื้อยังไงอ่ะ
สีเสื้อ
อืม
ที่ไทย
ได้อ่ะ
นี่
ค่อยออกมาเลย
แต่ไม่เนียนเหมือนเอหรอก
อืม อืมท้าวเวส แบบนี้ชุดเท่าไหร่อ่ะ
อันนั้นสองร้อยเก้าเก้าอ่ะ
อ่า นี่ก็คงแล้วคงแล้ว
เป็นชุดสี่องค์ถ้าบอกองค์เดียวก็มีนะเก้าสิบเก้าบาท